สวัสดีคุณผู้ชมทุกท่าน กลับมาพบกับผมอีกครั้ง Chlorin ในคลิปนี้ก็อยู่กันในเกม Blue Archive นะครับ ในด่าน Challenge ของ Event Rerun บันทึกละมุน Onsen หมายเลข สองสองเจ็ด นะครับ ขึ้นชื่อว่า Rerun ก็ควรจะมีด่านเพิ่มมานะ แต่รอบนี้ไม่มีด่านเพิ่มขึ้นมานะครับ เพราะฉะนั้นผู้เล่นเก่าก็คงจะสบายใจได้นะ ผ่านแน่นอนอยู่แล้ว ส่วนผู้เล่นใหม่ก็ไม่ต้องห่วง เดี๋ยวผมจะอธิบายหลายๆจุดให้นะ แล้วก็สำหรับคนที่มีปัญหาอะไรก็สามารถทิ้งคอมเมนต์ไว้ด้านล่างคลิปได้เลยนะครับ ไปเราไปรับชมกัน มาเริ่มกันที่ด่าน Challenge ที่หนึ่งนะครับ เลเวลแนะนำอยู่ที่ ห้าสิบ ไม่เยอะเลยนะครับ เป็นด่านกลางแจ้งนะ อ่า แล้วก็ศัตรูจะเป็นเกราะแดงทั้งหมด โดยที่เริ่มมาเราจะเจอกับบอสเลยก็คือเมกุนั่นเอง ด่านนี้ถือว่าไม่ยากมาก ภารกิจท้าทายให้เคลียร์ภายใน แปดสิบ วินาที
総員遅れない。
สำหรับด่านแรกเราเริ่มมาก็จะเจอกับบอสเมกุเลยนะครับ ก็ไม่ต้องกังวลอะไรมากนะครับ
興味深い結果ですね。
มาถึงก็ยิงอัดใส่บอสไปเรื่อยๆเลย พอหลังจาก สิบห้า วิเนี่ยก็จะมีการ
まだ終わらない。
buff attack ให้ตัวเองนะ
計算は完璧よ。
อ่า แต่ก็ไม่ได้แรงเวอร์วังอะไรขนาดนั้นนะครับ
逃さない。びっくりしましたか？数学は真実を導く。私たちの勝ちよ。
ด่าน challenge สอง นะครับ ก็เป็นด่านเดินนะ อ่า เลเวลแนะนำอยู่ที่ หกสิบ นะครับ แล้วก็เป็นด่านกลางแจ้งเหมือนเดิม ศัตรูก็จะมีเกราะแดงแล้วก็เกราะเหลืองนะครับ แล้วก็ขึ้นชื่อว่าเป็นด่านเดินยิ่งไม่ต้องใส่ใจกับตัวในด่านเยอะมากนะครับ เพราะว่ามันง่าย ภารกิจท้าทายก็คือให้เคลียร์ภายใน สี่ turn กับให้เคลียร์ภายใน สามร้อยหกสิบ วินาทีสำหรับด่าน challenge ที่สอง ก็วางตัวแบบนี้เลยนะครับ ด้านบนเป็นทีมสีแดง ด้านล่างเป็นทีมสีเหลืองนะ โอเค จากนั้นก็เดินตามลำดับไปเลยนะครับ เริ่มมาก็เดินไปฝั่งซ้าย ทีมสีเหลืองก็เช่นกันเริ่ม turn สองมาหลังจากที่ทีมเหลืองเราจัดการเรียบร้อยแล้ว เราก็เดินขึ้นมาเพื่อจัดการทีมสีเหลืองอีกทีมหนึ่งนะครับ ทีมสีแดงก็เดินมาตรงช่องพื้นแตก จากนั้นจุดตรงนี้ให้เอาทีมเหลืองเดินไปด้านหน้าก่อนนะครับ แล้วก็สลับกับทีมแดง ให้ทีมแดงเดินไปข้างหน้าเพื่อไปหาห้องบอส จากนั้นทีมสีเหลืองจะถูกวาร์ปกลับไปที่จุดเริ่มต้นของด้านบน ก็ให้ทีมสีเหลืองมาจัดการม็อบเหลืองซะ ก็เป็นอันจบสำหรับด่าน challenge สองนะครับ สำหรับคนที่เล่นรอบแรกแล้วทำเวลาไม่ทันนะครับ ก็สามารถข้ามม็อบตัวนี้ได้นะ ด่าน challenge ที่สามนะครับ ก็เริ่มยากขึ้นมาแล้วนะ แนะนำเลเวลอยู่ที่ เจ็ดสิบสาม นะครับ ด่านกลางแจ้ง ศัตรูก็จะมีเกราะแดงทั้งหมดนะครับ พูดง่ายๆคือด่านนี้เหมือนกับด่านแรกเลยนะ เหมือนด่าน challenge หนึ่งเลย แค่ว่าอัปเกรดขึ้นมานะครับ เพิ่มความยากให้มัน ภารกิจจับเวลาก็ให้เคลียร์ไปใน แปดสิบ วินาที
総員遅れないように。行こう。
เริ่มด่านมาเราก็จะเจอบอสเมกุเหมือนกับด่านแรกเลยแค่เลือดเยอะกว่าเดิม
次の場所へ行こう。
โจมตีแรงกว่าเดิม ส่วนหลังจาก สิบห้า วิก็ยังมี buff Attack เหมือนเดิม แต่คาดว่าน่าจะ buff Attack เพิ่มมากขึ้นนะ
まだ終わらないわよ。私の計算は完璧よ。
ลูกน้องชุดแรกออกมาตัวลูกซองถือว่าอันตรายอยู่เพราะว่ามันลดหลบ
そこを少し補強しておきトレーニングとはいえ、
แล้วก็ถ้าหากว่าโดน
容赦はしない。
damage จาก
準備完了。
ตอนที่ตัวศัตรูเนี่ยเลือดน้อยกว่าครึ่งนึง
あとはお任せします。行くぞ。びっくりしまだ終わらないわよ。
มันจะมี buff Attack เพิ่มขึ้นมาอีก ทำให้โดนเจ็บมากๆนั่นเอง
私の計算は完璧よ。
ส่วนตัวจรวดไม่ต้องกลัว มีแค่ damage
合理と理性は無慈悲よ。ありがとね。先生、おかげで楽勝だったよ。
ด่าน challenge ที่สี่นะครับ ก็แนะนำที่ เจ็ดสิบสาม นะ เลเวล ด่านกลางแจ้ง ข้อมูลศัตรูก็เป็นเกราะแดงแล้วก็เกราะเหลืองเช่นเดิม เป็นด่านเดินเลยนะครับ ภารกิจท้าทายก็อยู่ที่ ห้า turn กับ หกร้อยสามสิบ วินาที สำหรับด่าน challenge ที่สี่ ก็ให้วางจุดตามนี้เลยนะครับ ก็คือทีมเหลือง ทีมแดง แล้วก็ทีมเหลืองนะครับ จากซ้ายไปขวา ด่านนี้อาจจะต้องเล่นสองรอบในการเคลียร์เรื่องเวลานะครับ ก็เตรียมใจด้วยนะ อ่ะ เริ่มมาทีมแดงเดินลงมาที่พื้นแตกนะครับ ทีมเหลืองเดินเข้าไปสู้ และทีมเหลืองสุดท้ายก็เดินมาเปิดช่องก่อนนะครับ และเดี๋ยวก็จัดการตัวโดรนเหลืองอีกตัวหนึ่งด้วยเลยนะต่อมา turn สองก็ให้เอาทีมสีเหลือง ทีมด้านซ้ายนะครับ เดินเปิดช่องก่อน จากนั้นก็ให้ทีมแดงสลับ อ่า แล้วก็ให้ทีมแดงเดินเข้าหน้า warp แต่ยังไม่ต้อง warp ก่อนนะครับ ทีมเหลืองนี้ก็เช่นกัน เดินไปที่ warp ไปกลับอันเดียวกัน ทีมแดงสู้เรียบร้อย ทีมสีเหลืองที่เป็นเชลิโน่ก็จะ warp ขึ้นไปด้านบนนะครับ จากนั้นให้ทีมแดงเนี่ยเดินลงมาด้านล่างก่อนนะอ่า แล้วก็ ให้ทีมโนโนมิเล่นก่อนแล้วกัน จะได้เข้าใจง่าย เพราะว่า combo กัน ให้โนโนมิเนี่ยทำการ warp นะครับ แล้วก็สลับกับทีมสีแดง จากนั้นก็เดินไปด้านหน้าเลยนะ อ่าทีมเชลิโน่ก็ทำการเดินไปหน้า warp ถัดไปแต่ยังไม่ต้อง warp เพราะว่าเราต้องจัดการม็อบทั้งหมดนะครับ ต่อไป turn สี่ ทำการ warp ไปด้านหน้าเลยนะครับ แล้วก็ให้ตัว ทีมสีแดงเนี่ยมารอที่ช่องพื้นที่เพิ่งเปิดนะครับ เชลิโน่ทำการ warp ไป แล้วก็เดินมาหน้า warp ถัดไป แล้วก็ยังไม่ต้อง warp เหมือนเดิมนะครับ ต่อมาตัวของทีมสีเหลืองอีกทีมหนึ่งก็จัดการ ม็อบด้านหน้า เพื่อไปยังพื้นที่เราจะต้องเปิดพื้นหน้าบอสนั่นเอง จากนั้นก็ให้สีเหลืองด้านล่างเนี่ยเหยียบเพื่อเปิดพื้นด้านหน้าบอสก่อนเลยนะครับ แล้วก็ให้เล่นทีมสีเหลืองอีกทีมหนึ่งทำการ warp แล้วก็เป็นไม้ต่อให้ทีมสีแดงเข้า เข้าไปสู่ห้องบอสนะ ก็จบภายในห้า turn เรียบร้อยนะครับ เพราะว่าเดี๋ยวบอสจะเดินมาตอนเราจบ turn นั่นเอง ด่าน challenge สุดท้ายนะครับเลเวลแนะนำอยู่ที่ เจ็ดสิบห้า เป็นด่านกลางแจ้งเช่นเดิมนะครับศัตรูก็จะมีเป็น เกราะแดงทั้งหมดนะ อ่าแต่รอบนี้คือขึ้นชื่อว่า Very Hard เลยนะครับ ตามชื่อด้านบนนะ ด่านนี้ก็มีกิมมิคเล็กๆน้อยๆนะครับ ก็ไปรับชมกัน
総員遅れないよう
สำหรับด่านนี้แนะนำว่าให้ติด heal เอาไว้หนึ่งตัวนะครับ
さて、次次。
เพราะว่าตัว damage ตัวลูกซองเนี่ยแรงมาก มันแรงจากการที่มันได้ buff Attack
試し
หลังเลือดมันลดถึงจุดที่กำหนดนะครับ ส่วนไอ้ท่ากับระเบิดเนี่ย
ここは少し
มันจะลดหลบของฝั่งเราที่โดน
してあげるからね。
ซึ่ง ใครที่ใช้แท้งหลบก็ค่อนข้างป่วนอยู่นะครับ เพราะว่าจะทำให้ ตัวแท้งหลบเนี่ยไม่สามารถหลบได้อย่างเต็มที่นะ
そろそろ諦めたら？
แล้วก็เป็นไปได้ให้รีบจัดการตัวลูกซองให้ไวที่สุดก่อน ตัวอื่นช่างมันนะครับตัวอื่นจะมีแต่
すべての方に
damage
ご加護はありがとう。
โอ้โห โฮชิโนะชุดว่ายน้ำเกือบตาย
ありがとう。
นั่นคือโดนระเบิดหลังจากที่มันได้ buff ค่อนข้างแรงเลยนะ
ありがとう。
ถ้าดูตัวเลขดีๆคือ สี่หมื่น เลย
こっちだよ。
ส่วนบอสด่านนี้ก็ไม่มีอะไรมากนะครับ เหมือนเดิมมีแต่ damage
覚悟してね。
ก็เคลียร์ไปให้จบๆนะครับ
ありがとう。
ポップコーンみたい。方にも救いを。
トレーニングとはいえ、
びっくりさせてあげるからね。
容赦はしない。
わー、ぐー。適当で勝っちゃったな。
ก็จบกันไปแล้วนะครับสำหรับด่าน challenge ทั้ง ห้า ด่านด้วยกัน ก็ไม่ยากอย่างที่คิดนะครับสำหรับมือใหม่ ส่วนมือเก่าก็คือเคยผ่านหน้าผ่านตากันมาแล้วนะสำหรับด่านนี้ก็ถือว่าไม่ค่อยท้าทายแล้วแหละ เพราะว่าเลเวลเราข้ามแบบก้าวกระโดดไปแล้วนะครับ อย่างด่าน ห้า เนี่ยที่ขึ้นชื่อว่า very hard เนี่ยสำหรับผู้เล่นเก่าที่เวลเกิน แปดสิบ ไปแล้วมันก็ชิวๆแล้วแหละนะครับ แล้วก็รู้เทคนิคระดับหนึ่งแล้วด้วยนะสำหรับผู้เล่นเก่าก็หายห่วงนะครับโอเคสำหรับคลิปนี้ก็ขอตัวลาไปก่อนแล้วกัน ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้า บ๊ายบาย